ดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้าวันนี้เรามาขึ้นลายกระเป๋าอีกลายหนึ่งนะคะวันนี้ป้าจะเน้นเป็นโทนสีม่วงนะป้าก็จะใช้ไหมพรมแบบเส้นเล็กของป้าเนี้ยนะคะ3เส้นแล้วก็เข็มเบอร์ 5/0 ไหม3เส้นของป้าก็จะเท่ากับไหมกลุ่มเส้นครึ่งนะคะของป้าเป็นไหมเส้นเล็ก2เส้นจะเท่ากับไหม4พายเส้นหนึ่งค่ะนี่ป้าก็ถักก้นกระเป๋ามาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยถักก้นกระเป๋าเดี๋ยวป้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะป้าใช้ ไหมพรมเนี่ย3เส้นกับเชือกฟางใส่ไว้ข้างในมันก็เลยได้แผ่นที่มีความหนาอย่างนี้นะคะมีความหนามีความแข็งนิดนึง นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ถักก้นกระเป๋าก็ไปดูคลิปนั้นแล้วก็ถักก้นกระเป๋ามาก่อนนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ต้องการก้นกระเป๋าแข็งๆก็ถักเฉพาะไหมพรมก็ได้ค่ะไม่ต้องใส่ ไม่ต้องดามเชือกฟางเหมือนของป้านะคือของป้าน่ะป้ามีเชือกฟางเยอะป้าก็เลยหาเรื่องใช้แค่นั้นเอง ขึ้นลายแล้วนะคะก็จะเป็นโทนสีม่วงลายก็จะเป็นลายง่ายๆเป็นลาย F กับโซ่แค่นี้ค่ะก็คือพอ1คอแหละ F 1,001ครั้งแล้วก็โซ่แค่นั้นค่ะ มี2ลายแค่นั้นนะแล้วก็จะเล่นสีเป็นม่วงเข้มม่วงอ่อนสลับกันไปค่ะ ก็ขึ้นโซ่ไป3ก่อนค่ะ ลายก็จะเป็นพอ1คอพัน1ครั้งเนี่ยค่ะพอ1คอหรือลาย F เนี่ย ลงไป3พอ1คอ3ครั้งนะคะ1 2 3รวมกับโซ่ด้วยโซ่ ก็จะเป็น1 2 3 4 4พอ1คอแล้วก็4โซ่ค่ะ1 2 3 4 4โซ่ ข้ามข้างล่าง4ค่ะ1 2 3 4แล้วก็ลงหลักที่5แล้วก็พอ1คอไปอีก3ครั้งค่ะรวมหลักที่ลงด้วยเป็น4ก็คือ 4F 4โซ่ค่ะ ลายก็จะมีแค่นี้นะคะง่ายๆ 4F 4โซ่นี่นะคะได้ 4F แล้วคราวนี้เราก็4โซ่1 2 3 4พอได้4โซ่แล้วก็ข้ามข้างล่าง4หลัก1 2 3 4ลงหลักที่5แล้วก็ลงเป็น F ไปอีก4หลักทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ พอมาถึงตรงมุมนะคะก็ 2F ลงในช่องเดียวกันเลยนะคะ 2F ลงในช่องเดียวกัน ก็จะได้เป็น 4F เนี่ยนะคะ หรือ V นั่นแหละ V1 V2 ก็จะได้เป็น 4F เสร็จแล้วก็โซ่ 1 2 3 4 เสร็จแล้วก็ F ไปปกติค่ะ 1 2 3 4 ลงหลักที่ 5 ปกติ ก็จะเพิ่มหลักเฉพาะตรงมุมนะคะ เพื่อให้ตรงที่กระเป๋าจะโค้งขึ้นเนี่ย จะตั้งขึ้นเนี่ย ให้มันตั้งขึ้นแบบไม่ตั้งเลยทีเดียวค่อยๆตั้งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่4ก็จะไปปกติเลยค่ะ ส่วนอื่นก็จะเหมือนเดิมเลย 1 2 3 4 เพิ่มเป็น VV เฉพาะตรงมุมค่ะ ก็จะเพิ่มเฉพาะหลักมุมที่ไม่เหมือนกับหลักทั่วไปนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 อันนี้ก็จะเป็น VV ไปเลยนะคะ มันไม่ตรง มันไม่ค่อยตรงกับมุมเท่าไหร่ เอียงเอียงนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ ก็ตรงช่วงเลี้ยวอะนะคะ ก็ถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ก็จะได้ตั้งขึ้นแบบนี้ละ ป้าก็ถักมาถึงมุมอีกมุมหนึ่งแล้วนะคะ มุมนี้ตรงพอดี นี่ ก็ F 2 F ลงในช่องเดียวกัน หรือ V นั่นแหละ ก็ V ไป2หลัก F 4ครั้งลง2ช่อง เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่4แล้วก็ข้ามไปเหมือนเดิมค่ะ หลักอื่นก็เหมือนเดิมนะ สำหรับคนที่จะนับรอบวง นับหลักรอบวงเนี้ย ให้ถักแล้วลงตัวสำหรับลายนี้ก็นับเป็น8นะคะ 8หลัก หารด้วย8ลงตัว มันจะยากแต่ตอนขึ้นต้นค่ะ เพราะว่าเวลาเราถักมากระเป๋ามันไม่เท่ากันสักคนเนาะ ของใครของมัน บางคนก็อยากได้ใบเล็ก บางคนอยากได้ใบใหญ่อะไรเงี้ย ก็จะมีปัญหาแค่ตอนขึ้นลายรอบแรกนี่แหละค่ะ พอได้ลงตัวแล้ว พอถักต่อไปมันก็ง่ายขึ้นแล้วค่ะ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ หลักมันเกินมาหลักหนึ่ง 1 2 3 4เนี่ยนะคะมันเกินมาหลักหนึ่งถ้าป้าลง เป็น V 2 V ตรงนี้ หลักตรงนี้มันจะเกินมาเป็น5หลักป้าก็เลยลง V แค่ตัวเดียวค่ะ ก็ให้มันลงตัว เสร็จแล้วเราก็แทงลงไปจบ แถวนะคะดึงลอดขึ้นมาพอจบแถวแล้วขึ้นโซ่4ค่ะ1 2 3 4จบแถวแล้วขึ้นโซ่4บนหลักที่เป็นทึบๆนี้นะคะขึ้นโซ่4แล้วเนี่ย เสร็จแล้ว x ลงมาข้างล่างนี้ค่ะ เกี่ยวลงมาข้างล่าง ไม่พันหัวเข็มนะคะจะเป็น x เฉยๆ1 2 3 4ดึงขึ้นมานิดนึงนะคะนี่ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็โซ่4 1 2 3 4ข้าม4หลักนี้แล้วก็มาลงข้างล่างนี้ค่ะ ลงเป็น x ดึงขาขึ้นมานิดนึงนะคะ2 3 4นี่ ลายอันนี้ลายที่สูงสูงก็จะนูนขึ้นมานิดนึงนะคะเหมือนกับอันนี้มันไปรัดไว้นิดนึงเสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่2 3 4แล้วก็ x ก็จะเป็นโซ่4 x 4โซ่4 x 4อย่างนี้ไปจนรอบค่ะ สลับกันนะเมื่อกี้นี้จะเป็น f พอ1คอ ลายอันนี้ลายแรกแถวแรกจะเป็นพอ1คอแถวที่2จะเป็นคอทอนะคะคนละอันกัน แถวแรกจะเป็นพันหนึ่งครั้งแถวที่2ไม่พันนะคะแถวที่2คอทอคือนี่ ควักลงมาเลย4ครั้ง ก็ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะป้าก็ถักมาครบรอบแล้วนะคะแถวที่2 x หลักสุดท้ายเนี่ย1 2 3 4 x แล้วก็เวลาจบตรงโซ่3ของแถวแรกเลยนะคะเนี่ยแทงตรงหัวของหลักแรกนี่นะคะตรงนี้จะเป็นรูโซ่4เราลงตรงเนี้ย ดึงลอดขึ้นมาเลย เสร็จแล้วก็จะกลับไปเหมือนกับแถวแรกค่ะทำเหมือนแถวแรกเลย F ลงบนหัวแถวแรก 3F 3F แล้วก็4โซ่ 1 2 3 4 อันนี้ 3F แล้วก็โซ่ 1F ด้วยก็เป็น 4F 4F 4 โซ่ก็เหมือนเดิมค่ะ 4F 4 โซ่ แถวที่2นี่คือ 4x 4 โซ่นะคะ หลักสั้นกับหลักยาว แถวแรกจะเป็นหลักยาว แถวที่2จะเป็นหลักสั้น 4F 4F เสร็จก็4โซ่ค่ะ 2 3 4 4 โซ่ แล้วก็ 4F ตรงนี้มันจะเป็นโซ่นะคะ แทงตรงนี้ข้างล่าง มาครบรอบแถวที่3แล้วนะคะ คราวนี้ป้าจะเปลี่ยนสีแล้วนะ ตอนแรกป้าว่าจะเปลี่ยนตั้งแต่แถวที่2แถวเนี้ยนะคะ แต่ว่า มันใกล้ก้นกระเป๋าเกินไปเวลาเราวางอย่างเงี้ย กลัวมันจะเปื้อน ว่ามันจะเป็น ลายจะใส่สีขาว เราไม่อยากให้มันอยู่ก้นกระเป๋ามากเกินไป มองไม่เห็นด้วย แล้วก็กลัวมันเปื้อนด้วย ป้าก็เลยเลื่อนมาใส่ไว้แถวที่4นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแถวที่1 แถวที่2จะเตี้ยๆนะคะ แล้วแถวที่3ก็จะ สูงๆ แล้วแถวที่4แถวเนี้ยก็จะเตี้ยๆค่ะ ป้าก็จะใส่สีขาวก่อนนะคะ ก็แทงลงไปตรงนี้ค่ะ โซ่3แล้วก็ หัวของหลักเนี้ยค่ะ โซ่ที่4แทงลงไปแล้วก็ เทคนิคการเปลี่ยนสีป้าก็บอกแล้วเนาะ มัดปมแล้วให้ห่วงมันยื่นมาข้างหน้า แล้วเอาปมไว้ข้างหลัง พอเราดึงขึ้นมา ห่วงมันจะผ่านขึ้นมาแล้วปมมันจะติดอยู่ข้างหลังนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่4 1 2 3 4แล้วก็ข้ามมาลง บนหัวของหลักเตี้ยๆเนี่ยนะคะ ก็จะเล่นสี เริ่มจากสีขาวก่อน นี่ 2 3 4 ลายมันง่ายๆนะคะ โซ่4 x 4เนี่ยนะคะ ได้ x 4แล้วก็โซ่4 1 2 3 4 x 4 1 2 3 4 x 4แล้วก็โซ่4 1 2 3 4เนี่ยค่ะก็ถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะก็จะเริ่มเห็นลายแล้วนะลายนี้ถ้าเป็นสีเดียวมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะก็จะเห็นแค่นูนๆกับต่ำๆสูงๆต่ำๆแค่นี้ค่ะแต่ว่าพอใส่สีเข้าไปมันก็จะเห็นเป็นลายชัดขึ้นนะคะก็เหมาะสำหรับเล่นสีนั่นแหละแต่ป้าจะใส่สีไว้เฉพาะ ส่วนข้างล่างนะคะ 6-7 แถวข้างล่างแล้วเดี๋ยวข้างบนก็จะเป็นสีล้วนแล้วข้างบนก็จะขยับลายไปนิดนึงค่ะ1 2 3 4ตอนนี้เราถักแบบนี้ไปจนรอบก่อนค่ะป้าก็ถักมาครบรอบแล้วนะคะแถวที่4ก็จบหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซ่ที่เราขึ้นต้นไว้เวลาจบก็จบตรงเนี้ยค่ะตรงเหนือโซ่นี่แหละ เสร็จแล้วก็ ป้าจะเปลี่ยนเอาสีม่วงขึ้นมานะคะม่วงอ่อน ป้าก็มัดเป็นปมไว้นะคะให้ห่วงมันยื่นมา แล้วเราก็ดึงปมดึงห่วงขึ้นมาให้ปมมันติดอยู่ข้างหลังดึงเปลี่ยนสีนะคะนี่ดึงแค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ขึ้นโซ่ไป3ค่ะ โซ่3เสร็จแล้วก็ F ไปเลยค่ะ1 2 3เนี่ย F อีก 3F ก็จะเป็น 4F ลายก็จะเหมือนเดิมค่ะ ป้าจะให้กระเป๋าเป็นลายๆอยู่ตรงก้นนิดนึงอย่างนี้นะคะ ส่วนลายก็เป็น F4 โซ่4เหมือนเดิมค่ะ F4 แล้วก็โซ่4โซ่4แล้วก็ข้ามหลักเตี้ยๆนี้มาแล้วก็มาลงตรงนี้ค่ะ ลงแถวที่3พยายามจะเก็บปลายไหมไปด้วย เดี๋ยวแถวที่ อันนี้แถวที่5เดี๋ยวแถวที่6เราค่อยมาเก็บปลายไหมตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น F4 โซ่4 F4 โซ่4อย่างนี้ไปเรื่อยๆอีกแถวหนึ่งค่ะ จริงๆลายมันก็จะเหมือนเดิมนะคะป้าแค่เปลี่ยนสีเพราะว่าลายนี้ถ้าใช้สีเดียวมันจะเป็นเรียบๆมีแค่ความนูนนะคะ